รายงานสรุปผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการครั้งที่สอง ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ กศน.ตำบลสะเดามีระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ตั้งอยู่ที่หมู่หนึ่งในวัดศิลาอาสนาราม อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์ ความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานของพื้นที่ พร้อมทั้งวิเคราะห์ข้อมูลบริบทสภาพปัญหา และความต้องการ ความจำเป็นที่เกี่ยวข้องเพื่อประกอบการจัดทำแผนปฏิบัติการ ที่สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้น ดำเนินการตามกำหนดการที่กำหนด โดยใช้กระบวนการของการมีส่วนร่วม เช่น มีการร่วมประชุมคณะกรรมการกศน.ตำบล เพื่อนำแผนไปสู่การปฏิบัติในการจัดกิจกรรมตามแผนและโครงการต่างๆ เช่น โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม โครงการการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนาโมเดล โครงการสานสัมพันธ์กีฬาต้านยาเสพติด โครงการอบรม
ได้รูที่เราเจาะได้ตามต้องการแล้วเราก็นำสายท่อน้ำทิ้งมาสอดเข้ารูตรงที่เราเจาะค่ะ
จัดกระบวนการเรียนรู้รูปแบบโครงงาน
ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ
เรื่องทำความสะอาดอเนกประสงค์ใช้ได้จริง
โครงการค่ายวิชาการเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์
ใช่ เราจะตอบว่าอะไรนะคะ Your hand ก็คือมือของคุณ Please ก็คือกรุณา กรุณาทำอะไรกับมือกอไก่ A washing washing นี่จมูก washing wash แปลว่าล้างนะ washing แต่ว่า shing ก็คือกำลังล้างอ่ามี ing ก็คือต้องทำอยู่ประมาณนี้กำลังทำอยู่ หรือ B ก็คือ wash
ความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบทั้งสองระดับ หกสิบเจ็ด คน ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่คาดว่าจะจบจำนวน สิบสอง คน ของภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง ไตรมาสที่ สามถึงสี่ มีจำนวน หกสิบแปด คน มีหลักสูตรการเพาะชำกล้าไม้ หลักสูตรการสานหมวกจากเส้นไหล
เออให้แต่ว่าหูวิธีว่ามันหันไปทางไหน
จ้าจ้านั่นล่ะจะว่าให้เจ้าหู คอยหาว่าจะไป ขันมันบ่นี่กับไปไปโลดขี่รถไปเลยอยู่บ้าน หมวกจากต้นกกไหล หมวกจากต้นกกไหล ใส่แล้วสวย สบาย
หลักสูตรการทำกล้วยเบรกแตก
อันนี้อะไร
หลักสูตรการทำเปาะเปียะ
สวยใช่ป่ะถุงหิ้วก็ถุง ทั้งคุณห่อแล้วละบอหมดแล้วเสียดายเตาหน่อยเนาะได้เฝ้าทอดเฝ้า
หลักสูตรช่างซ่อมเครื่องปรับอากาศ และหลักสูตรช่างปูน การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ต่อยอดอาชีพเดิม และเพิ่มมูลค่า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย สองร้อย คน มีกิจกรรมนั่งที่ไหนอ่านที่นั่น โดยมีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านงานอาชีพในชุมชนและบ้าน และบ้านหนังสือชุมชนไว้บริการ ความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ด้านภาคีเครือข่ายที่ดีเยี่ยม และเข้มแข็ง ทั้งผู้นำชุมชน บ้าน วัด กศน ตำบล พระครูสันติธรรมาภินันท์ เจ้าอาวาสวัดศิลาอาสนาราม บริจาควัสดุอุปกรณ์ สนับสนุนให้กับผู้เข้ารับบริการ ปฏิบัติที่เห็นผลเป็นเชิงประจักษ์ จนได้รับรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับกระทรวงสาธารณสุข กศน.ตำบลสะเดา มุ่งผลสัมฤทธิ์ มีจิตบริการ พัฒนางานกศน.ตำบล ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิต ตามนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงาน กศน.เพื่อประชาชน ก้าวใหม่ ก้าวแห่งคุณภาพ
ต้มไม้เหมือน